楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
เมื่อวานที่เราไปดูบอลกันหูสนุกมากเลยนะครับ
นะครับ
ครับ
ผมไม่พอดีไปไม่ทันนะฮะ
อ้าวเหรอครับโอ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เป็นไงบ้าง
อ๋อ
โอ้
ครับ
เฮ้ยคุณธนาครับคุณธนาครับมันอาหารแมวนะครับ
เอ้ยอาหารแมวเหรอ
ครับอาหารแมวครับผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยครับจะไปให้แมว คุณธนานี่ไม่ไหวเลยนะครับดูก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นอาหารแมวเนี่ยครับ
ฮะ อาหารแมวเหรอครับ
ใช่ครับอาหารแมวผมเพิ่งซื้อมาจะเอาไปเลี้ยงแมวผมที่บ้านเนี่ยครับ
อ๋อ เหรอครับ
ครับแต่ว่าแต่เลี้ยงสัตว์เนี่ยครับภาษาญี่ปุ่นว่าไงครับ
ครับ เลี้ยงสัตว์นะครับ
ครับ
เลี้ยงสัตว์ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เพตโตเขาเพตโตเขานะครับ เลี้ยงแมวนะครับเนโก เขาเนโกเขานะครับเลี้ยงหมานะครับ อินุโอเขา อินุโอเขานะครับ ว่าแต่ว่านี่มันอาหารแมวเหรอครับ
ครับจริงๆครับอาหารแมว
โอ้ ผม
ลองไหมล่ะครับ
เอากลับไปกินต้องหลายซองเลยผม
อ้าว
คืนดีกว่าไม่ไหว
โอ้
ท้องเสียแน่เลย <laughs> ไม่เอาโอ้
ฟูจินี่ไม่ไหวเลยนะครับเนี่ย
ไม่บอกผมตั้งแต่แรกอะครับ
ผมนึกว่าคุณรู้
โอ้แล้ววางไว้บนโต๊ะผมก็
ถึงว่ามันลดลงไปตั้งเยอะ
เอากินตั้งหลายซองครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
แมวผมคงดีใจมีคนกินเยอะ
เลี้ยงสัตว์เพตโตเขาเพตโตเขา เลี้ยงแมวเนโกเขาเนโก เขา เลี้ยงหมาอินุโอเขาอินุโอเขา楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น TLS